ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวย ทุกผู้ทุกคน ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีก็จะมาวางตัวเลขแนวทางนะครับ ล็อกชุด25คู่นะครับพี่น้อง FC ครับ รอบที่แล้วนะครับเนาะเข้ามาเบิ่งผลหวยรัฐบาลไทยออกก่อนนะครับพี่น้อง FC ออกตัวใดเนาะครับเนาะ ครับผลหวยรัฐบาลไทยออกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1มีนาคมนะครับ2567นะครับ รัฐบาลไทยเลขที่ออก253603ครับพี่น้อง FC ครับเลขล่างนะครับออก79นะครับ ส่วนเลข หน้า3ตัวก็มี975แล้วก็900ครับพี่น้อง FC ครับส่วนเลขท้าย3ตัวก็382กับ703นะครับ เอาเสียนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับมาตาม ล็อกชุด25คู่นะครับ ตามต่อกันอีกคือเก่านะครับเพิ่งจะเฮ็ด แล้วเมื่อคืนก็เด็กนะครับพี่น้องซี่ประมาณ2ชั่วโมงจังค่อยแล้วนะครับเรียกล็อกชุดนี้นะครับ เอาพี่น้อง FC ทางกรุงเทพอดใจรอนะครับได้เห็นแท้แน่นอนนะครับ ล็อกชุด25คู่ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับ <coughs> ล็อกชุด25คู่ ครับกลับมาเข้าที่79นะครับพี่น้อง FC 79ล่างนะครับพี่น้อง FC ครับเข้า79ล่างนะครับเซียนนาดีเลขล็อกในตารางของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC กลับมา79นะครับ79ตรงๆนะครับ เอาเลขล็อกในตารางรอบนี้ยังพันจับคู่ได้พี่น้อง FC ครับเซียนนาดีสีลงเลขล็อกชุดเย็บหาคู่ให้พี่น้องเข้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เข้า79นะครับพี่น้อง FC 79ล่างนะครับต่อมาขึ้นบนนะครับเลขเซียนนาดีสูตรบนมาเข่าล่างนะครับ ส่วน0330นะครับพี่น้อง FC ก็แตกทั้งบนทั้งล่าง แต่เซียนนาดีฟันโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเข้า ก็มาเข่าที่79ตรงๆนะครับ เอาพี่น้อง FC โชคมันไลนะครับพี่น้อง FC 79ตรงๆนะครับ แล้วก็03ตรงๆนะครับแต่ว่ามันสลับบนสลับล่างนะครับพี่น้อง FC ส่วนเลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC เลขวิ่งของเซียนนาดีวิ่งบน9ตัวเดียวนะครับก็มา ลงล่างนะครับ ส่วนเลขวิ่งล่างนะครับก็มาขึ้นบนนะครับ ครับเลขวิ่งกับเขานะครับ แต่ว่ามาสลับบนสลับล่างครับพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC เฮากะบนล่างอยู่แล้วเนาะพี่น้อง FC ซื้อสลากกินแบ่งนะครับก็ ไปหาหยิบจับ ก็ได้คือเก่านะครับ ครับรอบนี้นะครับล็อกชุด25คู่นะครับ เลขในตารางยังพันจับคู่ให้พี่น้องเฮาเด้อนะครับเพราะว่าเซียนนาดีเฮ็ดล็อก25คู่แล้ว จังค่อยสิเอาไปเทียบเคียงเบิ่งนะครับ เอาพี่น้อง FC สนใจเข้ากลุ่มนะครับ สนใจเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ามา หรือว่า <coughs> พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาเลยเด้อพี่น้องซี่เข้าไปในไลน์เราก็พิมพ์เบอร์โทรของเซียนนาดีนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน 0810521092 ครับเซียนนาดีก็จะรับเป็นเพื่อนแล้วก็ จะดึงเข้ากลุ่มเลยพี่น้อง FC ง่ายๆนะครับ สิทธิประโยชน์นะครับ ที่พี่น้องเข้าสิได้ก็คือแนวทางลาวพัฒนากับรัฐบาลไทย นะครับสองอย่างนะครับเจาะให้พี่น้องเข้าเน้นๆคือเก่านะครับ ครับส่วนล็อกชุด25คู่นะครับเซียนนาดีก็เขียนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเนาะครับเนาะ เขียนเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ครับสนใจเข้ากลุ่มครับพี่น้อง FC เบอร์ไลน์ได้พี่น้อง FC 081นะครับ 0521092ครับพี่น้อง FC เอาอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนะครับ 2567 ล็อกชุด25คู่นะครับ ครับของเซียนนาดีเลยพี่น้อง FC ครับ ล็อก25คู่นะครับก็มีหลัก2นะครับพี่น้อง FC มีโอกาสมานะครับที่เซียนนาดีเฮ็ดลงไว้นะครับก็มีหลัก2หลัก3นะครับ หลัก4หลัก5หลัก6ครับหลัก2มี2021นะครับ27 28 29ครับ20 21 27 28 29หลัก3นะครับพี่น้อง FC ก็มี30 31 37 38 39นะครับ ตัวเด่นเห็นแล้วนะครับพี่น้อง FC แต่เซียนนาดียังพันจับคู่นะครับเพราะมันเลขหน่อยคู่รอบนี้นะครับ ถ้ายังพันลงทุนนะครับยังพันปล่อยได้อพี่น้อง FC ครับหลัก4 40 41 47 48 49นะครับ หลัก5 50 51 57 58 59หลัก6 60 61 67 68 69เอาพี่น้อง FC นะครับมีตัวมักอยู่ในใจไว้แล้วนะครับเลขวิ่งนะครับหลัก2หลัก3หลัก4หลัก5หลัก6เบิ้งแถวนี้ได้อพี่น้อง FC หลัก2หลัก3หลัก4หลัก5หลัก6เอาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับตัวเน้นตัวฟันนะครับพี่น้องซี่ ใน YouTube ก็ฟันคือกันแต่ว่า บ่ฟันไว้คือจังอยู่ใน กลุ่มนะครับในกลุ่มเสี้ยนดีก็จะปล่อยลงช่วงประมาณ วันที่9ที่10นะครับจะลงในกลุ่ม VIP กับกลุ่มฟรีนะครับพี่น้องซี่เสี้ยนดีจะลงในกลุ่มก่อนนะครับ พี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ 0810521092นะครับสนใจเข้ากลุ่ม ครับรอบนี้นะครับหน่อยครับอีหลีพี่น้อง FC ตัวเลขหนาลงทุนนะครับ ครับสิเขาสิลดนั่นเสี้ยนดีก็บ่ได้การันตีแต่ว่าเอามาตามสูตรนะครับตามสูตรที่เคย เดินดีอยู่ตลอดนะครับเนาะ ครับเซียนดีกับมั่นใจคือเก่านะครับมั่นใจคือเก่าว่าเลข ของเซียนดีก็มาเข้าคือเก่านะครับ แต่ มันหน่อยคู่ก็งวดที่แล้วครับพี่น้อง FC บ่มีตัวกันพร้อมนะครับ บ่ว่างตัวกันนะครับเอาตัวเน้นๆเจาะๆให้พี่น้องเฮา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮานะครับรอติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิป เลขล็อกในตารางแล้วก็จะจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับ เอาโชว์เลขล็อกในตารางให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนนะครับ เซียนนาดีเอาไว้ใส่หาก่อนนะครับพี่น้องชื่อ เลขล็อกในตารางรอบใหม่นะครับเนาะ เพราะว่าลงคลิปหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับนี่คือเลขล็อกในตารางนะครับ EP 1นะครับ ครับเลขล็อกในตารางยังพันจับคู่หรือว่าพี่น้องเอาไปจับคู่เบิ้งก็ได้เด้อ ในชุดเย็บหาคู่นะครับ ถ้าเข้ากันในชุดเย็บหาคู่พี่น้องจัดไปเลยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ